น้องแอบิเกล อัพสกิลความยิ้มหวานที่ใครเห็นก็ใจละลาย พี่ๆแฟนคลับหลงรักตั้งแต่แบเบาะเลยสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยา น็อตวิสรุต เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและพัฒนาการของน้องแอบิเกลอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมของแม่ชม และน้องเกลก็ไปทำงานกับคุณแม่บ่อยครั้ง ล่าสุดโพลีพลัสจัดให้ได้แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องแอบิเกล เป็นการอัพสกิลการยิ้มหวานที่หลายคนเห็นแล้วใจละลาย พี่ๆแฟนคลับต่างชมบอกว่า งื้อเปียผมได้แล้ว ละลายหมดแล้ว หวานมากน้องเกล ฝ่าย entertain พนักงานในโพลีพลัส น่ารักจังเลยค่ะเกลน้อย ใจละลายไปหมดแล้ว เป็นต้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ